ท้องและถูกทอดทิ้ง เธอเลี้ยงลูกคนเดียวจนวันหนึ่งแฟนเก่ากลับมาพร้อมลูกของภรรยาใหม่ เธอเพิ่งอายุแค่ 18 ตอนที่รู้ว่าตัวเองตั้งท้องข่าวนี้เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลชายหนุ่มที่เธอรักมากสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างเธอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกลับหายไปทันทีที่เธอบอกข่าวนั้นดวงตาที่เคยอบอุ่น และเต็มไปด้วยฝันกลับกลายเป็นเย็นชา และโดยไม่พูดอะไรเขาก็เดินจากเธอไปจากอนาคตของพวกเขา และจากชีวิตเล็กๆ ที่กำลังเติบโตในท้องเธอเธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงบนบ่าของเธอความอับอายความกลัวความโดดเดี่ยวกดทับหัวใจอย่างหนักเมื่อกลับถึงบ้านเธอเกรงกลัวที่จะบอกพ่อแม่เพราะกลัวถูกดุด่าแต่เมื่อความจริงเปิดเผยพ่อแม่ไม่ได้ว่าเธอแม้แต่น้อยน้ำตาไหลอาบแก้มพร้อมกอดเธอแน่นและสัญญาว่าจะสนับสนุนเธอในทุกความลำบากที่กำลังจะมาเดือนเวลาที่ผ่านไปคือช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในชีวิต เธอต้องเผชิญกับเสียงกระซิบวิจารณ์ในโรงเรียน เพื่อนเพื่อนหันหลังให้และชายคนที่เคยเติมเต็มโลกของเธอก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อเธอให้กำเนิดลูกชายเสียงร้องแรกเกิดของเขาเติมเต็มความเงียบงันในห้องนั้นนี่คือปาฏิหาริย์เล็กๆ ที่จุดประกายแสงสว่างในใจที่เคยมืดมนเธอตั้งชื่อเขา ด้วยใจหวังว่าจะมอบชีวิตที่เต็มไปด้วยรัก แม้ว่าชีวิตจะทอดทิ้งพวกเขาเก็บตามวันเวลาผ่านไปในความเหน็ดเหนื่อย เธอต้องทำงานหลาย อย่างทั้งล้างจานทำความสะอาดบ้านขอเพียงแค่ให้มีข้าวกินบนโต๊ะความอ่อนล้าเป็นเพื่อนที่ใกล้ชิดที่สุดหลายคืนที่เธอน้ำตาไหลเงียบๆหลังจากวางลูกน้อยลงนอน และสงสัยว่าชีวิตจะดีขึ้นบ้างไหม แต่ทุกรอยยิ้มทุกมือเล็กๆ ที่จับมือเธอไว้เตือนเธอเสมอว่าไม่ควรยอมแพ้5 ปีผ่านไป แม้ยังลำบากแต่ชีวิตก็เริ่มมีความมั่นคง พวกเขามีบ้านเล็กๆ ที่แม้จะเก่าทรุดโทรมแต่เต็มไปด้วยความรัก และแม้ชีวิตยังลำบาก แต่เธอก็สร้างโลกให้ลูกได้หัวเราะ และฝันวันหนึ่งตอนบ่ายที่ฝนตกหนักเสียงเคาะประตูบ้านทำลายความสงบสุขอย่างบางเบา และชายคนที่เคยสัญญากับเธอว่าจะไม่ทิ้งกันก็มายืนอยู่ตรงนั้นเหมือนผ่านกาลเวลามาเขาแก่ลงและเต็มไปด้วยความเสียใจในอ้อมแขนเขามีเด็กทารกห่อผ้าบางๆภรรยาเขาเสียชีวิตแล้ว และเด็กคนนี้ต้องโดดเดี่ยวชายคนนั้นพูดเสียงแผ่วเบาขอร้อง ให้เธอช่วยให้อภัยและให้โอกาสแก้ไขสิ่งผิดพลาด หัวใจเธอเต้นแรงไปด้วยความโกรธ และความสับสน ความทรงจำเก่าๆของความเจ็บปวดพุ่งพล่านเหมือนพายุ แต่เมื่อมองใบหน้าของเด็กน้อยไร้เดียงสาหัวใจดวงนั้นก็อ่อนลงท่ามกลางความเจ็บปวด และความทรมานเธอตอบตกลงเธอรับเด็กคนนั้นเข้ามาในบ้านสองชีวิตที่แตกต่างกลายมาเป็นหนึ่งเดียวไม่ใช่เพราะหน้าที่แต่ด้วยรักวันเวลาผ่านไปจากวันเป็นสัปดาห์ จากสัปดาห์เป็นเดือน และเด็กทั้งสองเติบโตเคียงข้างกันเสียงหัวเราะเติมเต็มบ้านที่เคยเงียบเหงาสมาชิก รุ่นพ่อพยายามทำทุกอย่างเพื่อเป็นพ่อที่ดีขึ้นแต่สิ่งที่จับใจที่สุดคือความเข้มแข็งความอดทน และความรักที่ไม่มีวันหมดสิ้นของเธอเอง เพื่อนบ้านเริ่มพูดถึงความใจดีของเธอ ทึ่งกับความสามารถให้อภัยและเปิดใจแม้จะถูกทำร้ายลึกซึ้งขนาดไหนเรื่องราวของเธอจึงกลายเป็นตำนานเล็กๆ ในชุมชนว่ารอยแผลลึกที่สุดก็สามารถรักษาให้หายได้ และบางครั้งเส้นทางที่ยากที่สุดก็พาเราไปสู่จุดหมายที่งดงามที่สุดชีวิต ยังคงลำบากแต่เธอรู้สึกมั่งคั่งกว่าใคร เพราะเต็มไปด้วยความหวัง และการให้อภัยเรื่องนี้เตือนใจเราทุกคนว่าแม้จะถูกทรยศแต่เราไม่จำเป็นต้องถูกกำหนด ด้วยมันความรักมีพลังในการสร้างใหม่แม้หัวใจที่แตกสลาย และบางครั้งการให้อภัยคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เรามอบให้ตัวเองและผู้อื่น อย่าท้อแท้แม้ในคืนที่มืดมนที่สุด เพราะรุ่งอรุณจะมาถึงนำพาโอกาสใหม่ๆ ในการรักและถูกรักเสมอ